เอ้ย
เออ
ใครเนี่ย
เสียงมึงเบามากโป้ง
โจ ทาโร่
ไอ้โฮม
โจทาโร่พี่บาสแกรู้อะไรปะเนี่ย
ว่า
ว่า
พี่รู้จักชื่อของทุกคนยังพี่
เออเออ
โอเค
เรียกเดี๋ยวเรียกตามสีเอาก็ได้
เออ
สีขาวก็ไอ้เคียฟาร์มไอ้เคียดิวสีเหลืองก็ไอ้โจสีชมพูไอ้เคียฟ้า
ไอสัตว์
ดิวนี่ใครวะ
ฮะ
โป้ง
วิวโป้ง
ไอ้เคียเคีย
ไอ้เหี้ย
นาย
ไป สกิลก่อน What?
อะไร
เรารู้แล้วใครคือคนร้ายสีดำกับสีขาว
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ไอตอนที่สีดำไปไขกุญแจท้าเขียวมันไม่ขึ้น
ไม่กูปิดทาร์เขียวไว้
ไม่มันไม่ได้ปิด
ถ้าเป็นบอกโป้งกับกูโหวตให้เลยคนแรกเอา โอ้กูเชื่อใจมึงอีเหี้ย
ใจพ่อกู
โจถ้าโจบอกบอกโป้งนะกูโหวตให้เลย
แม่งอยู่เฉยๆกูเป็นอะไรเนี่ย
เชื่อใจบอกโจ
ขอให้คนอื่นฆ่ามันดี
skip skip skip
มันมั่วกูโยแม่งโคตรมั่วเลยไอ้เหี้ย โยมันคืออะไรที่มึงพูดเมื่อกี้เนี่ย
มันมีสามคนต้องใช้ไงแต่กูเอาสองตัวไปก่อนแล้วมันเหลือแค่บอกตาล
แล้วมันเอาคนเหี้ยอะไรอะ
คนไม่สำคัญอ่ะเขาจะโหวตมึงทิ้งคนแรก
ฆาตกรหมดแล้วโอ้
ไม่โดนโหวตตายก็โดนฆ่าตายอ่ะมึง โดนทุกตายเหี้ยยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยจอยเดินมึงใช้อ่ะมึงใช้หน่อยโป้ง เหี้ยไม่ได้เดินเลยตายหาไปแล้ว
คิงเดินแปลกๆวะ อย่านะเพื่อน ไป ไฟดับวะไฟดับวะ โอ้มาแล้ว โอเค ใครวะฟาร์ม ไม่ฟาร์มไปฆ่าใครมาปะวะ โจทาโร่ โจทาโร่ ศพอยู่ไหนวะ ศพมีคนตาย คนตายครับทุกคน คนตาย เจอศพที่ไหนอะ
ห้องพยาบาล มุมบนขวา
พยาบาล
ใช่
ดิววะดิวเดินผ่านมา
โอ้ยไม่เกี่ยวเว้ยกูลงมานานแล้ว
กูสงสัยว่าดิวอะตอนเนี้ย
กูทำอะไรผิดเอ้าสงสัยทำไม
กูไปกับดิว
ใครวะ
ดิวอยู่ไม่กูเห็นตอนกูลงมา
แล้วมึงจะบอกว่าไปได้ไหม
กูขอโทษ
เห็นเฉยๆก็ได้วะ
กล้วย
เดี๋ยวเอามาพากอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะ เย้
อยากจะบอกว่า
โอ้โหตายสองว่ะ
ล่างซ้าย
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ทำอะไรตรงท่ออย่างเงี้ย
กูโยงสายไฟคนที่อยู่ฝั่งขวามันจะมีบักฟง กับบัก
มาจากฝั่งซ้าย
ฟาร์ม กูหมายถึงฝั่งขวาไง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวฟังพี่ก่อนคือตอนที่ไปใช่ไหมพี่ไปดูกล้องแล้วก็พี่เห็น ไอ้ดิวอ่ะเดินจากซ้ายไปห้องกลางใช่ไหมอ่ะ
เออไปทำ quest โยงสายไฟ
แล้วพี่ก็ดูอยู่แป๊บนึงแล้วพี่ก็เลยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เจอศพพอดี
ไอ้เหี้ยบาสนี่แหละ
ไม่มีที่แล้ว
เดี๋ยวใส่ร้ายพี่เขา
ทำไมดิว
กูสงสัยดิว
นี่ไงไอ้เหี้ยบาสอย่างนี้ด้วยไอ้สัตว์
เจอกันทุกคนกูไม่รู้จักใครแล้วในนี้กูไม่มีพี่ไม่มีน้องตัดขาดทุกคน
ดิวพูดมีหลักการที่สุดมันยัง
กูเอาจริงๆนะเว้ยกูเดินตามมึงอ่ะตอนแรกใจกูคิดจะฆ่ามึงด้วย
ไอ้ผมว่าแล้วผมไม่ตามใครทั้งนั้น
แต่เอาจริงๆแล้วกูสงสารมันกับกูปล่อยอยู่ไงล่ะ
สงสาร
หลอดปกความสงสาร
กูภูมิใจเลย
อันห้องนี้ปะเนี่ย
ตั้งชื่อว่าอะไรนะ
อีก
ตั้งชื่อว่า X can be
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆกูอยากตั้งว่าดีไม่ห่างเหินแต่กูคิดศัพท์ไม่ออก
แล้วผมเข้าใจความหมายชื่อผมท็อปนะ
ชื่อว่า
X can bit bit นี่หมายถึงเล็ก can ก็คือ can X คือ
ไม่
เล็กกระติกลิด
ทำไมพวกมึงไม่รู้ความหมายกันวะไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์แบบตั้งมาด่ามาแคน ใช่ไหม
แม่ง
ทำไมต้องต่อสีชมพูด้วยวะมึงเรียนแบบกูเหรอแบบความนี้ของหัวควย
เขามึงดูดีๆเว้ยมันเหมือนหัวควยแล้วก็เอาถุงยางมาใส่ มันเป็นเหลื่อมๆอะ
ก็อยากเปลี่ยนชื่อใหม่ว่ะอยากเปลี่ยนชื่อว่าเล่นเสียวกับยาย กระเทยฟอร์มลบในฟาร์มชื่อใหม่
ตายที่ไหนครับ
เกมตาย
Self report
ใคร
มันเร็วเกินไอ้เหี้ย self report
ใคร
กูเว้ย
มันเร็วไปอีฟ้าแหละ
ทำไมต้องโทษกูอ่ะกูออกมาทีหลังแล้วเว้ย
มันเร็วก่อนไอ้มันเร็วไปไอ้เหี้ย
กูออกมาทีหลังนะ
ก่อนเลยไอ้เหี้ย
จบกันแค่นี้ฟ้า อ๋อก็คือเป็นกับฟงใช่ไหมโอเค
เป็นได้คนเดียวไม่เหรอวะ
ไม่เป็นไอ้เกียนี่แน่นอนคนต่อไป
ไม่เลยเว้ย
ใช่
ไม่ กูไม่ไปกับมันแล้ว
อันตรายกดก่อน
อะไรพวก
อันตราย
อะไรอะไร
เป็นไรเหรอฟง
แม่งจะมีคนกดแทนกูแล้วมันก็จะโหวตกู
ไม่กดแทนไม่กดแทนไม่ก็มีค่าเท่ากันไอ้เหี้ย
ยังไงมึงก็โดน
ไม่รู้ไงว่ากูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย
Emergency ไอ้เหี้ย
พูดไปก็ไม่มีค่าหรอกมึงอ่ะ
ก็กดได้ไอ้เหี้ย
เอาไม่ยิ้มหายละ
โอ้ยกดโหวตให้เพื่อนโหวตตัวเอง
คน
โง่จริงๆกดเองให้เพื่อนโหวตตัวเองไอ้เหี้ย
ที่โง่คน
ก็รู้อยู่ว่าเขาจะโหวตมึง
กูว่าอยู่
เฮือ ราสรากูตาย
กูกำลังเดินขึ้นมาข้างบนกูอยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมเลย
บักฟาร์ม มึงเห็นบักฟาร์มป่ะโจ้
ไม่กูไม่เห็น
บักฟาร์มมาลงท่อบักฟาร์มมันน่าจะลงท่อ
เดี๋ยว กูอยู่ข้างล่าง ทางซ้ายสามแยก
อะไรใส่มึงทำอะไร
ทำ quest ไงฟ้า
quest อะไรครับ quest อะไรนางสาว
ฮะ quest
เป็นอะไรข้างซ้าย
พ่อมั้งไอ้เหี้ย เชื่อมึงโหวตผิดมึงแพ้นะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรกูตามใหม่กูเล่นตามใหม่ก็ได้
โอเคจัดไปเพื่อน เหตุเกิดมันเกิดจากอีฟ้าโหวตบอกโป้งเว้ยไม่งั้นมึงก็ไม่ตายแล้วโป้งเว้ย
อะไรกูไม่รู้เรื่อง
อย่านี้มันไม่ตายคนเดียว
Self report อีกวะเนี่ย
เดี๋ยว
หน้าตาตาเลยเหี้ย
Self report อีกวะเนี่ย
ไม่
ใครวะ
กูจะเล่าให้ฟังกูเดินมาจากห้องไอ้ฆ่าเชื้อกู
มึงใส่ร้ายกูอ่ะมึงใส่ร้ายกู
เปิดสวิตช์ไฟอะไรนี่แหละ
ไปเงียบไป
เจทาโร่ เจทาโร่โดนฆ่า
เล่าทีละคนเล่าทีละคน
ฟังก่อนฟังก่อนตอนแรกกูไปจากห้องใกล้เชื้อกูเดินมาก็จะไปหาศพว่ามีคนตายว่ะตอนแรกกูเห็นชื่ออีฟ้ามันตรงไอ้ต
ทำไมมึงรู้ว่ามีคนตาย
กูไม่รู้กูเดาว่ามันจะมีคนตายอีกกูเลยเดินไปปุ๊บสักพักอีฟ้ามันปาดโจปาด
ไม่เดี๋ยวบอกโป้มึงเห็นเขาทำไหม
โอ้โหตอนนั้นตากูเดินมาปุ๊บเป็นปาดตอนหน้ากูเลยเหี้ย ไปเลยเหี้ย
ไอสัตว์ถ้ากูไม่รีบฆ่านะ มันกูก็ไม่คิดว่ามึงจะมา
จะบอกมาว่าเพื่อนมึงอีกคนนึงอยู่ไหนแล้วกูจะลดโทษให้มึง
เขาเป็นฆาตกร
อาจจะเป็นมึงก็ได้เขาจะฟาร์ม
Surprise, motherfucker.
Winner.
กูกำลังจะกดโหวตไอ้เหี้ย
Winner.
กูลืมลดเวลา